นี่ถ่ายรูปผมเลยอย่าอย่าอย่าแม่
ครับวันนี้ ผมอยู่ที่
มะมะมือสาธุถ่ายรูปอย่าดู
อยู่ คาบใต้ครับคาบใต้
ครับ
คาบเหนือบ่ วันนี้พาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศหนังกลางแปลงครับ ซึ่งนานๆจะได้เจอทีหนึ่ง
นี่อย่ามองอย่ามองอย่าส่องไงเล่าเด้อครับ
อืมไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมเซ็นเซอร์ได้หมดครับ
บังไว้ก่อน อ๋อช่วงเราดึกแล้วเนาะเราก็เกมกันน้อยเนาะ
เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปชมบรรยากาศข้างในครับ
ครับผมครับผม
ตอนนี้เวลาประมาณสักตีหนึ่งแล้วเนาะ
เออครับ
ตีหนึ่งกว่าแล้ว
ตีหนึ่งแล้ว
ผม
เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดูว่าหนังกลางแปลงปัจจุบันนี้จะเป็นอย่างไร
ครับผมครับผม
จะอยู่ได้ได้นานไหม ครับตามผมมา วันนี้เป็นหน้าที่ของดำรงภาพยนตร์ครับ มาในงานบวช ซึ่งผมก็รอแต่หัวค่ำครับผมถ่ายแต่หัวค่ำไปรอบหนึ่งแล้ว ระบบไฟแสงสีสวยมากครับ นั่นเป็นแสงสีของ ดำรงมองระยะไกลครับ ระบบการฉายของดำรงนี่เป็นของ Panasonic ครับ ตอนปีที่แล้วผมไปเจอ ตอนแกลงใหม่พอดี เป็นของอดุลเดชครับ วันนี้เราแวะมาดูครับแวะมาดูแวะมาชม
ภีมะ
เอก
แผ่นดินที่เจ้าเกิด
เอกรู้ทำไม
ต้นไม้ที่ให้อากาศหายใจ ชนเผ่ากรที่ได้ชื่อให้เจ้ากำลังพูดกับเจ้าเจ้าได้ยินไหม
จะกลับบ้านแล้วจะกลับบ้านแล้ว อันนี้แม่ค้าทีมสุดท้ายครับ มาเก็บบรรยากาศ
ได้ยินเสียงนี้ไหม
พี่พี่รอเก็บบรรยากาศตอนนี้แหละไม่มีอะไรหรอกเออ แม่ค้าทีมสุดท้ายนอกนั้นไปหมดแล้ว
มาแล้วมาแต่ดูหนัง
เออ
सूरज के शोलों से मिलना है तुझको, मिलना है तुझको। कुमुरम भीमुडो कुमुरम भीमुडो, रग रग की ज्वाला सा जलना है तुझको, जलना है तुझको।
แฟนหนังก็ยังไม่หนีครับ ยังอยู่ครับ ยังอยู่ บรรยากาศตีหนึ่งครับ
ทำให้ไอ้เลวนั่นคุกเข่าเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวไปดูฝั่งโน้นบ้าง อย่างแน่นหนาครับ ตอนนี้เวลาก็ตีหนึ่งแล้วครับ เดี๋ยว จะให้ชมหนังไม่ได้เพราะว่าจะติดลิขสิทธิ์ครับ นอนหลับแล้วเจ้าของหนังนอนหลับครับเนี่ย คนยังไม่หนีครับ ดำรงภาพยนตร์ครับ ซึ่งมาฉายที่นี่เป็นที่แรกเป็นครั้งแรก สุรินทร์ครับ บ้านคาบเหนือตำบลเทียนมี นี่แม่ค้าทีมสุดท้ายให้ดูอีกรอบหนึ่ง พาลูกมาด้วยครับเนี่ย คิดว่าไม่มีลูก <laughs> นี่บรรยากาศครับบรรยากาศหนังกลางแปลงเดี๋ยวนี้ ก็ยังอยู่ครับยังอยู่ครับ ประมาณนี้ครับให้ชมประมาณนี้ครับเดี๋ยวชมเยอะก็จะติดลิขสิทธิ์หนังอีก ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ